สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือไพ่อยากบอกคุณว่า มีไพ่ให้เลือกสองกองนะคะ จะเลือกจากหมายเลขที่ชอบหรือว่าจากหน้าไพ่ที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ ดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ หรือว่าเลือกหมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่ออราเคิลกัน คิดว่า เดี๋ยวขอลองดูว่าสักสองใบพอไหม อืม The Hunter นะคะ อืม The Painter อืม อืม เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณตอนนี้ก็คือ สิ่งที่คุณเจออยู่อะค่ะ มัน มันให้ความรู้สึกเหมือน ในทางเดินเส้นทางที่คุณเดินอยู่เนี่ย ชีวิตอะมันจะต้องเจอทั้ง ทั้งสุขและทุกข์ มันเหมือนคนที่เจอขั้วตรงข้ามอยู่กับ กับชีวิตตัวเองอยู่ตอนนี้ค่ะ ไม่ กำลังทุกข์อยู่ ก็กำลังสุขอยู่ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเวลาคุณทุกข์มากๆค่ะ มันก็เป็นความ ความเศร้าเนาะ มันก็เป็นความทรมานก็จริง แต่ว่าณตรงนั้นน่ะ มันคงทำให้คุณรู้สึกด้วยว่าแบบ เออ ตอนที่เรามีความสุขนี่มัน มันทำให้ความสุขมีความหมายขึ้นเยอะเลยเนาะ หรือว่า เอ่อ ช่วงกลางวันกับกลางคืนนะคะ กลางวันในช่วงที่เราสามารถทำอะไรได้มากมายใช่ไหม แต่ตอนกลางคืนเราก็ต้องการมากๆเลยที่จะพักผ่อน ฟังดูเหมือนเป็นธรรมชาติที่แบบ มันก็ปกติดีนี่นา แต่ว่าเราจะรู้คุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเมื่อเราอยู่ๆเคยมีแล้วก็ไม่มีมันนะคะ เช่นว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ย เคยนอนหลับสบายลองมีสักคืนที่เรานอนไม่หลับเนี่ย เราจะรู้เลยว่า หืม มันช่างเป็นคืน ค่ำคืนที่ยาวนาน มันช่างเป็นความทรมานที่แบบ เอ่อ เรียกราคาไม่ได้เลยอะ การนอนหลับเพื่อที่ให้ร่างกายพักผ่อนเพื่อที่จะมีแรงไปทำสิ่งใดๆก็ตามต่อในวันรุ่งขึ้นเนี่ย มันช่างมีความหมายจริงๆนะคะ ในวันที่เราไม่สามารถมีได้ ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เราจะเจอ สองสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ ตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจนะคะ สองสิ่งนี้ ถ้าเราทำใจให้ให้เป็นกลางอะเราก็จะเข้าใจบริบทของธรรมชาติของโลกใบนี้ คือแต่ละคนแต่ละ part เขาก็จะมีหน้าที่ของตัวเอง ในวันที่คุณทุกข์อะถ้าคุณสามารถ วางใจกำหนดใจ และมองอย่างเข้าใจได้อะคุณก็จะรู้ว่าแบบ อ๋อ เอ่อเรากำลังเรียนรู้บทเรียนอะไรบางอย่างอยู่ หรือว่าถ้า เรากำลังมีความสุขมากอะเราก็จะรู้ว่า มันก็จะผันเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบนี้ค่ะ คือมีทุกข์แล้วก็มีสุข ไม่มีช่วงชีวิตไหนที่เราจะทุกข์ตลอดชีวิต แล้วก็ไม่มีช่วงชีวิตไหนเลยที่เราจะ สุขตลอดชีวิต อีกในหนึ่ง ประโยคนี้เรา เราได้มาจากท่าน ถ้าเราออกออกชื่อเสียง ออกเสียงชื่อท่านไม่ผิดเนาะ คือท่านติชนันฮัชเนาะ ท่านเคยบอกว่าขอให้คุณ มีความสุขในทุกที่ที่คุณอยู่ เราไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษท่านท่านใช้คำว่าประโยคไหนน่าจะประมาณว่า be happy wherever you are นะคะ ขอให้มีความสุขในทุกที่ที่คุณ คุณมีอยู่หรือคุณเจออยู่ก็ตาม ในวันที่คุณกำลังทุกข์ใจก็ขอให้คุณรู้ว่ามันมีของขวัญมันมีเพชรเม็ดงามซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ อย่าหลงกลไปกับความทุกข์ที่คนรู้สึกว่ามันจะต้องแบบโศกเศร้าชีวิตจะไม่มีทางเงยหน้ามองฟ้าใหม่ได้นะคะ หรือตอนความสุขก็มีความสุขมากๆก็อย่าเพิ่งวางใจว่า อ่ามันจะเป็นแบบนี้ไปไปตลอด แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณแบบอ้าวเรายังไงดีล่ะคือ เราจะต้องกังวลใจหรือว่าต้องระมัดระวังตัวเองไปตลอดชีวิตหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่า เอ่อ เหมือน เหมือนเป็นการ ทบทวนตัวเองหรือว่าเป็นการย้ำเตือนเป็นการกระซิบบอกคุณมากกว่าเราเชื่อว่าตอนที่คุณมีความสุขคุณดูแลตัวเองได้ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าคุณทุกข์อยู่ตอนนี้เราแค่ บอกผ่านไพ่หรือไพ่บอกผ่านคุณอีกทีนึงว่า มันมีของขวัญมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างรอคุณอยู่นะอดใจอีกสักนิดนึง อืม ตัวไพ่ปิดท้ายเนาะเป็น The Captain ท้ายที่สุดอะค่ะ คุณก็จะคือผู้นำชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะทุกข์ ไม่ว่าจะสุขหรืออย่างไร แต่ไพ่อยากบอกคุณว่ามันมีแสงสว่างมากมาย ถ้าคุณลอง ค่อยๆพลิกใจดูโดยเฉพาะเวลาตอนที่ทุกข์เนาะ มันจะเป็นช่วงที่เราพลิกใจยาก เพราะว่าเราจะจมอยู่กับ กองน้ำตา เราจะจมอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่า สิ่งนี้ก็แย่ สิ่งนั้นก็แย่ มีแต่เรื่องเป็นไปไม่ได้ หรือว่าทำไมต้องเกิดสิ่งนี้สิ่งนั้นกับเรานะคะ ขอให้เชื่อไว้นะคะว่าชีวิตหวังดีกับคุณเสมอเลย แล้วก็ ชีวิตจะมอบบทเรียนที่สำคัญที่สุดกับคุณในเวลานั้นเลย สิ่งที่คุณเจออยู่ตอนนี้เป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเจอจริงๆ ให้คุณกลับมาที่ ตัวเอง กลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่สิ่งที่คุณมีอยู่ ระลึกถึงสิ่งที่คุณมีอยู่ให้มากๆ แล้วก็ชื่นชมกับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว คุณ คุณจะรู้สึกขาดเวลาคุณเทียบกับสิ่งที่คนอื่นมีมากกว่าเสมอ แต่คุณจะไม่รู้ตัวเลยว่าคุณได้มีบางสิ่งบางอย่างครบแล้วในขณะที่ มันอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆของใครหลายคน เช่น ถ้าเราปกติดีร่างกายครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่างเนาะ เราก็คงจะรู้สึกว่า อืม เราอาจจะเงินในบัญชีมีไม่มากเท่ากับคนนู้นคนนี้ มีรถยี่ห้อที่ไม่เท่ากับคนนั้น มีกระเป๋า มีของใดๆก็ตาม มีน้อยกว่าคนอื่น โดยเฉพาะเวลาที่เราเทียบกับคนที่มีมากกว่า แต่ถ้าเอาแค่เรื่องเบสิกง่ายๆ แค่เรื่องร่างกาย พอ คุณไปเจอกับคนที่เขาไม่มีขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะ มัน มันแทบจะเทียบมูลค่าไม่ได้เลย โดยเฉพาะสิ่งสำคัญในร่างกาย เช่นการได้ยิน การมองเห็น การที่คุณมีมือมีนิ้วที่ยังจับสิ่งของได้ มันสร้างอะไรได้มากมายกว่านั้นเยอะเลย หรือว่า สิ่งของแทบจะไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณไม่มีแค่สิ่งเบสิกสำคัญที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะคะ ฉะนั้น ไพ่อยากบอกว่า มีเรื่องให้คุณขอบคุณและมีเรื่องดีๆในชีวิตมากมายเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ถ้าคุณค่อยๆพลิกใจไปมองเห็น อย่าเพิ่งท้อเวลาตัวเองจมอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะไม่เอื้ออำนวย อะไรใดๆ หรือว่ามันทำให้คุณทุกข์ใจนะคะ ค่อยๆเป็นเพื่อนกับความทุกข์ หรือว่าอย่างน้อยที่สุด ให้มองว่ามันเป็นเพียงแค่สถานการณ์ชั่วคราว เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่อยากเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ อยากให้คุณรู้ว่าคุณจะผ่านไปได้ แล้วก็ มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ในชีวิตเยอะเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับใครที่เลือกหน้าไพ่ใบนี้นะคะ หรือว่าเลือกหมายเลขสองนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่ออราเคิลกัน เราเลือกมาสามใบ อันนี้ใบที่หนึ่งนะคะ อืม ใบที่สอง อืม มันให้ความรู้สึกสองหมดเลยเนาะ กองที่สอง แล้วก็ดูจากรูปนี้ นี้ นี้ แล้วก็รูปนี้ อืม ค่อนข้างชี้ชัดเหมือนกับว่าคุณอยู่ใน คุณกำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างสองอย่างอยู่ หรือว่ามีการตัดสินใจว่าไม่ A ก็ B มัน มัน มันให้ความรู้สึกนี้ เราไม่แน่ใจว่าคุณกำลังทุกข์ใจอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกหรือเปล่า หรือว่ารู้สึกลังเลใจมากๆ หรือว่าอยากได้ทั้งสองอย่าง หรือว่าไม่อยากได้ทั้งสองอย่างเลย แต่มันมีเหตุปัจจัยใดๆสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจไม่สบายใจอยู่ในตอนนี้ อืม ลองหาคำตอบสักใบหนึ่งสิ ขอ ขอคำแนะนำหน่อย <laughs> ขนาดคำแนะนำยังเป็นสองเลยนะคะ The Dancers โอเค เรามีความรู้สึกว่า ไพ่เนาะ ถ้าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไพ่อยากจะ อยากจะบอกคุณว่าไม่ต้องทุกข์ใจไปหรอก ใน ในสิ่งสองอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องเลือกอยู่ตอนนี้อะค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งรีบอะไรในการตัดสินใจ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกเสียดาย เราเคยได้ยินคำพูดหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าชอบ ชอบมากเลย เขาพูดประมาณว่าถ้าอะไรเป็นของของเรานะ ยังไงมันก็จะต้องยังอยู่ แต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่อ่ะ ให้เราพยายามเก็บเกี่ยว ดึงฉุดรั้งมันเอาไว้แค่ไหนอ่ะ มันก็จะไปอยู่ดี ฉะนั้น เรามีความรู้สึกว่าให้คุณกลับมาที่ตัวเองก่อน ก่อนที่จะดูว่าสองสิ่งที่คุณ ที่คุณอยากเลือกค่ะ มัน มันคืออะไรกันแน่ เราคิดว่ามันน่าจะมีความรู้สึกที่ดีมากๆด้วยกันทั้งคู่เลย รู้สึกเหมือนแบบ แทบไม่อยาก ไม่อยากปล่อยมันไปเลย หรือว่าอยากได้มาทั้งสองอย่าง เราเชื่อว่าในเวลาที่เหมาะสมอะค่ะ คำตอบจะเดินมาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องคาดคั้นหรือพยายามอะไรใดๆเลย แล้วก็ เอ่อ เราเชื่อด้วยอย่างหนึ่งว่าในทุกๆการตัดสินใจอะค่ะ มันจะใช่สำหรับเราเสมอ ถ้ามันจะใช่โดยเฉพาะเรื่องในการทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจผิดอะ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น คือเรามีความรู้สึกว่าเป็นเพราะเราอะไม่อยากสูญเสียอะไรเลย หรือว่าอยากผิดน้อยที่สุด เราก็เลยกังวลโดยพยายามทำให้การตัดสินใจเนี้ยจะต้องถูกต้องที่สุด ดีที่สุด เจ็บน้อยที่สุด มันเหมือนเป็นการวางเงื่อนไขที่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย คือแบบมันไม่มีการได้ใดๆที่แบบไม่มีการสูญเสียอะไรเลย แล้วก็ ต่อให้เรารอบคอบที่สุดเท่าไหร่นะ ถ้ามันเป็นบทเรียนเรื่องอะไรที่เราต้องเจอ ยังไงก็ต้องเจออยู่ดีอะ อันนี้เป็นอีกประโยคนึงที่เราฟังแล้วเราก็ชอบขำกับตัวเองเหมือนกันนะ เขาบอกว่า Man plan God laugh คือเราก็วางแผนเนาะ มนุษย์ก็จะช่างวางแผน เอ่อ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง เพื่อที่จะอยากให้ชีวิตตัวเองปลอดภัย เสี่ยงน้อยที่สุด เจ็บน้อยที่สุดได้มากที่สุด แต่พระเจ้าก็จะหัวเราะเสมอ เพราะว่าชีวิตมันไม่ค่อยเป็น เป็นไปอย่างนั้นหรอก โดยเฉพาะยิ่งเราวางแผนเท่าไหร่กลับกลายเป็นชีวิตมันยิ่งพลิกผันไปมากเท่านั้น บางทีมันอาจจะเป็นจังหวะที่ชีวิตเราอาจจะต้องแบบปล่อยมันไปสักตั้งอะ คือหยุดพยายามควบคุมอะไรโดยที่เราคิดว่าเราควบคุมได้ เราเจ๋ง เราเก่ง เราแน่ เราจะต้องไม่สูญเสียอะไรเลย เราจะต้องสูญเสียน้อยที่สุด เราจะต้องเจ็บตัวน้อยที่สุด มันอาจจะต้องเป็นแบบเสี่ยงอะ เสี่ยง เพราะว่าคนที่ เอ่อ ทำตัวเหมือนเสี่ยงน้อยที่สุดหรือไม่เสี่ยงเลย ก็คือเขาก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในการ ในความรู้สึกที่เสี่ยงที่สุดแล้ว ฉะนั้นฟังดูงงๆเนาะ เหมือนกลับไปกลับมา ไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง ถ้ามันจะต้องเป็นบทเรียนของเรา มันก็จะต้องเป็นบทเรียนของเราอยู่ดี ฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ ไหนๆเราก็เครียดมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม เอาเป็นว่าแทนที่จะไปโฟกัสว่าเราจะควบคุมอะไรได้บ้าง ซึ่งความเป็นจริงเราแทบจะควบคุมอะไรไม่ได้เลย นอกเหนือไปจากตัวเราแล้วเนี่ย หรือบางทีตัวเราเราก็ยังควบคุมได้ยากแล้วเนี่ย เรามาเก็บเสบียงทางใจดีกว่า เก็บเสบียงทางใจก็คือ เอ่อ มาฝึกใจให้เข้มแข็งว่าจะผิดหวังอย่างไร จะมีความสุขแบบไหน เราก็จะยังอยู่ได้อยู่ดี ยอมรับว่าชีวิตก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันจะมีเจ็บบ้าง มันจะมีแพ้บ้าง มันจะมีสูญเสียบ้าง มันจะมี เลือกผิดบ้าง มันจะมี สิ่งแย่ๆในชีวิตเกิดขึ้นบ้าง มันเป็นเรื่องปกติ ปกติมากด้วย แต่ถ้าเราพยายามจะฝืนธรรมชาติให้ไม่เจ็บเลย ไม่ผิดเลย ทุกอย่างจะต้องคุมได้ เราจะต้องวินวิน ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ แต่เราจะเหนื่อยมากเลย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากกว่าที่ที่ควรจะเป็น กลายเป็นมัวแต่ระแวดระวังจนไม่ได้ใช้ชีวิตเลย เพราะว่าบางทีความสวยงามของชีวิตก็คือการได้ใช้ชีวิตนี่แหละ การที่เราเจ็บบ้าง การที่เรามีน้ำตาบ้าง การที่เราเลือกผิดนี่แหละ เชื่อไหมคะ บางทีในจังหวะที่เราเลือกถูกอะเราเรียนรู้อะไรได้น้อยกว่าตอนที่เราเลือกผิดอีก เพราะเรา เชื่อไหมบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมเราถึงเลือกถูก คือแค่เลือกไปเฉยๆแล้วมันถูกเอง มารู้ตัวอีกทีตอนเลือกผิดนี่แหละ ถึงได้รู้ว่าอ้าว ตอนนั้นเลือกถูกเหรอเนี่ย ใช่ไหม บางทีมันมันก็เหมือนแบบชีวิตก็เล่นตลกกับเราไปเรื่อยเนาะ ยิ่งเราพยายามควบคุมก็ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งที่ทำให้เราควบคุมไม่ได้ เยอะขึ้นเรื่อยๆทุกที ฉะนั้นไพ่อยากบอกคุณว่าใช้ชีวิตให้สนุกเถอะค่ะ มีความสุขกับชีวิตเถอะ คุณอยู่ได้ คุณจะต่อสู้ คุณจะผ่านไปได้ในทุกเรื่อง ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไร เอ่อ เรามีชีวิตเดียวเนาะ มียาวนาน มีสั้นแค่ไหนเราก็ไม่รู้ เราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คุณมีชีวิตที่ดี แล้วก็มีความสุขมากที่สุด ในตอนที่คุณมีอยู่ก็แล้วกันค่ะ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร ไพ่แล้วก็ตัวเราเนี่ย เราเชื่อเลยว่าคุณจะผ่านไปได้ เราก็จะทำมันได้อย่างดีด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะแอบเสียดายถ้าคุณไม่ได้มีความสุข ในช่วงที่คุณกำลังเดินทาง เพราะมัวแต่ระแวดระวังเท่านั้นเองนะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับทุกตัวเลือกที่คุณได้เจออยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ ขอให้ตัวเลือกนั้นๆเป็นบทเรียนที่คุณต้องการ แล้วก็พาชีวิตคุณไปสู่ในที่ที่คุณต้องการนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ